ต้อนรับเข้าสู่ฮาร์ดคอข่าวรายการข่าวที่คอข่าวไม่ควรพลาด สวัสดีค่ะพบกับดิฉันเขมสรหนูขาวนะคะฮาร์ดคอข่าววันนี้ให้ความสำคัญกับปัญหาภัยแล้งค่ะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำของเมืองไทยในขณะนี้นะคะส่ง เอส เอ็ม เอส มาร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านทางหมายเลข สี่ หนึ่ง ห้า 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 ค่ะส่ง เอส เอ็ม เอส มามากเท่าไหร่สามารถร่วมลุ้นรับรางวัลได้มากเท่านั้นนะคะเพราะเรามีทองคำหนักหนึ่งสลึงหนึ่งเส้นมอบให้พร้อมทั้งสามารถร่วมลุ้นรับรางวัลเป็นบัตรเติมเงินมูลค่าห้าร้อยบาทสิบรางวัลมอบให้ทุกๆสิ้นเดือนและเราจะมอบรางวัลให้แบบนี้นะคะไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ค่ะและขณะนี้นะคะถึงแม้ว่าบางพื้นที่ในประเทศไทยมีฝนตกลงมานะคะแต่หลายพื้นที่เจอกับปัญหาฝนทิ้งช่วงและกลายเป็นปัญหาภัยแล้งค่ะฮาร์ดคอข่าววันนี้มีข้อมูลจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสรุปสถานการณ์ภัยแล้งล่าสุดนะคะบอกว่าขณะนี้บางพื้นที่มีฝนทิ้งช่วงจึงประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินภัยแล้งแล้วเจ็ดจังหวัดห้าสิบสี่อำเภอราษฎรได้รับความเดือดร้อนกว่า สามแสนห้าหมื่น ครัวเรือนพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายเกือบหนึ่งล้านหกแสนไร่ได้แก่จังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงพังงาและสงขลาอย่างไรก็ตามประเทศไทยในช่วงนี้ร่องมรสุมได้เลื่อนขึ้นไปพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทยประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันของประเทศไทยนะคะและอ่าวไทยด้วยทำให้ทั่วประเทศยังมีฝนตกชุกหนาแน่นมีฝนตกหนักบางแห่งในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้ค่ะทำให้ชลประทานนครราชสีมามั่นใจนะคะว่าจากนี้ไปร่องมรสุมที่อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะเลื่อนต่ำลงมาพาดผ่านในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างซึ่งจะทำให้เกิดฝนตกอย่างต่อเนื่องและสามารถเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำต่างๆและพื้นที่ทางการเกษตรได้โดยเฉพาะในจังหวัดสุรินทร์และบุรีรัมย์ที่ประสบปัญหาภัยแล้งอย่างหนักขณะที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะทำให้ภัยแล้งในจังหวัดภาคใต้คลี่คลายลงด้วยนะคะ ส่วนสภาพน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั่วประเทศข้อมูลเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมพบว่ามีปริมาณน้ำในอ่างรวม สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยสอง ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเก้า ยังถือว่าน้อยกว่าปีที่แล้วจำนวน หนึ่งหมื่นสามร้อยยี่สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะอ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพล หกพันสี่ร้อยสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ สี่สิบแปด อ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์ ห้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสาม ค่ะตรวจสอบสถานการณ์ภัยแล้งกันหน่อยนะคะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรมาตรการในการบริหารจัดการน้ำของทางภาครัฐเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้วหรือยังฮาร์ดคอข่าววันนี้คุยกับดรรอยนจิตดอนคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำหรือกยนนะคะซึ่งตอนนี้อาจารย์รอยนอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะอาจารย์รอยนคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะปัญหาภัยแล้งตอนนี้สาเหตุเกิดจากอะไรคะ
คราวนี้ภัยแล้งนี่ต้องแยกออกมานะฮะว่า อย่างในกรณีที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประกาศพื้นที่ภัยแล้งเนี่ยนะครับในภาคอีสานเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องมาดูก่อนว่าภาคอีสานเนี่ยมีพื้นที่เกษตรทั้งหมดหกสิบกว่าล้านไร่ อยู่ในเขตชลประทานไม่ถึงห้าล้านไร่
ค่ะ ค่ะ
คือแค่ร้อยละ ร้อยละหก นะครับเพราะนั้น
ค่ะ
การที่จะแล้งหรือไม่แล้งในภาคอีสานเนี่ย เขื่อนเนี่ย แก้ปัญหา ไม่ได้เท่าไหร่
อืมค่ะ
นะฮะขึ้นอยู่กับฝนพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยขึ้นอยู่กับฝนหมด นะครับอันที่หนึ่งอันที่สองเมื่อกี้อย่างที่รายงานนะครับก็คือตอนนี้ร่องฝนเนี่ยมันอยู่อีสานตอนบน
ค่ะ
กำลังจะเคลื่อนลงมานะฮะฝนก็เริ่มตกที่บุรีรัมย์แล้วเมื่อวานบุรีรัมย์ฝนตกร้อยกว่ามิลลิเมตร นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสถานการณ์มันน่าจะดีขึ้น แล้วการการบริหารจัดการเนี่ยนะครับเนื่องจากพื้นที่ชลประทานมีอยู่เพียงแค่ร้อยละสี่
ค่ะ ค่ะ
ร้อยละหกความจุของเขื่อนก็มีอยู่นิดเดียว เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการแก้ปัญหาภัยแล้งเนี่ย
ค่ะ
ต้องต้องอิงกระบวนการอย่างอื่นเลย นะครับ
ค่ะ
การบริหารจัดการน้ำโดยอาศัยเขื่อนในภาคอีสานเนี่ยแทบจะทำไม่ได้เลยครับ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์รอยนคะอย่างอาจารย์ปราโมทไม้กลัดออกมาติงเรื่องของการบริหารน้ำของรัฐบาลตรงนี้อาจารย์รอยนมีความคิดเห็นยังไงคะเกี่ยวกับทิศทางการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลในขณะนี้ค่ะ
ครับ ก็ท่านปราโมทท่านก็มีประสบการณ์แล้วก็ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญก็ต้องฟังท่านนะครับว่าท่านติงเรื่องอะไรแล้วก็ต้องย้อนกลับมาดูเหมือนกัน
ค่ะ
แต่นะฮะข้อข้อมูลที่ที่เรากำลังดำเนินการอยู่เนี้ยก็จะเห็นได้ว่าในขณะซึ่งเกิดภัยแล้งเนี่ยมันก็เกิดน้ำท่วมที่อุตรดิตถ์
ค่ะ
นะครับน้ำของเขื่อนวชิราลงกรณ์ก็ค่อนข้างมากเราก็ต้องแก้ปัญหาน้ำท่วมไปพร้อมๆกันด้วย
ค่ะ
นะครับป้องกันไม่ให้เกิดภัยน้ำท่วมคราวนี้การที่จะแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยเราก็เผื่อที่จะเอาไว้ใช้ในฤดูแล้งด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วการที่จะเทียบระดับกักเก็บน้ำของปีนี้เนี่ยกับปีที่แล้วเนี่ยมันเทียบไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าง่ายๆเลยนะครับทุกๆปีเนี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ยนะครับเขื่อนเนี่ยจะมีความจุอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน กว่าล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยน้ำไหลเข้าเขื่อน เจ็ดหมื่นสองพัน กว่าล้านลูกบาศก์เมตร
ค่ะ
ทั่วประเทศไทย แต่ค่าเฉลี่ยที่น้ำมันไหลเข้าเขื่อนเนี่ยนะครับอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน สี่หมื่นสามพัน ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้น มันมากกว่าค่าเฉลี่ย
ค่ะ
เกือบ สามหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรปีที่แล้ว
ค่ะ
เพราะนั้นใช้ปีที่แล้วเป็นตัวตั้งผมว่าคง น่าจะใช้ค่าเฉลี่ยมากกว่า นะครับค่าเฉลี่ยของประเทศไทยซึ่งค่าเฉลี่ยของประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
น้ำที่กักเก็บอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ เกณฑ์ใช้ได้เนี่ยเราดูยังไงก็คือเราก็คาดการณ์ว่าทั้งเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกา
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีฝนตามเกณฑ์ที่เราคาดซึ่งที่แล้วมาก็คาดการมาตลอดนะครับทุกสัปดาห์เนี่ย ก็จะคาดการคาดเคลื่อนอยู่บ้างร้อยละไม่เกินร้อยละสิบก็คือคาดถูกซะร้อยละเก้าสิบนะฮะ
ค่ะ
เราก็คาดว่าถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกาเนี่ยจะมีน้ำ สามารถใช้งานได้แค่เขื่อนภูมิพลหรือเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยอยู่ เก้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรครับอย่างน้อยอย่างน้อยอยู่ในเกณฑ์นั้น
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็หมายความว่าเราก็ต้องลุ้นฝนในช่วงสิ้นปีด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
เกณฑ์ที่เราใช้นี่คือฝนปกตินะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยฝนของประเทศไทยเนี่ยมากกว่าเกณฑ์เฉลี่ยครับ
ค่ะ
เพราะว่าถึงวันนี้เนี่ยการบริหารเนี่ยนะครับเราก็ต้องยอมรับเราเห็นภาพของจีนของญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ต้องเผื่อความเสี่ยง
ค่ะ
เผื่อไอ้สิ่งที่จะเกิดมาอย่างชนิดที่คาดไม่ถึง
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นอันที่หนึ่งเนี่ยถ้าฝนเป็นไปตามเกณฑ์เฉลี่ยหรือมากกว่าเกณฑ์เฉลี่ยนิดหน่อยเนี่ยจะมีน้ำฝนเนี่ยพอใช้เนี่ย นะครับ อยู่ในระดับประมาณ เก้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งก็จะพอ ของ พอสำหรับการทำเกษตรในฤดูแล้งของภาคกลาง
ค่ะ
อันนี้ถ้าไม่พอทำยังไง
ค่ะ
ก็มีน้ำสำรองอีกก็คือจะใช้ของเขื่อน ศรีนครินทร์เขื่อน วชิราลงกรณ์เขื่อนท่าทุ่งนาเนี่ยเข้ามาเสริมได้ เพราะตอนนี้ทั้งเขื่อนวชิราลงกรณ์เขื่อนท่าทุ่งนาเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยมีน้ำมากกว่าที่เคยเคยมีมีน้ำมาก
ค่ะ
นะครับก็เอามาสำรอง เสริมได้อีก สามพัน ล้านลูกบาศก์เมตร
ค่ะ
นะครับแล้วย้อนกลับไปว่าทำไมเขื่อน ทั้งๆที่น้ำเข้าเขื่อนภูมิพลเนี่ยมากกว่าเกณฑ์เฉลี่ยนิดหน่อย น้ำเข้าเขื่อนสิริกิติ์มากกว่าเกณฑ์เฉลี่ยนิดหน่อยแล้วทำไมเก็บได้น้อยกว่า
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วง Hard Issue ค่ะบางพื้นที่ตอนนี้นะคะเผชิญกับภาวะภัยแล้งแต่ว่าบางพื้นที่ต้องเผชิญกับเหตุพายุฝนตกหนักและเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อเหตุดินโคลนถล่มนะคะส่วนที่หมู่บ้านแม่สามแลบอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนครบรอบหนึ่งปีแล้วนะคะกับเหตุการณ์ดินโคลนถล่มในพื้นที่ที่เป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจำนวนหนึ่งค่ะชาวบ้านในพื้นที่แห่งนี้บางส่วนต้องอพยพออกจากพื้นที่บางส่วนยังคงอยู่ในที่เดิมนะคะแต่ยังคงอยู่กับสภาวะเสี่ยงกับเหตุการณ์ดินโคลนถล่มด้วยคนที่นี่ส่วนใหญ่เป็นคนไร้สถานะทางทะเบียนราษฎร์ค่ะพวกเขาเหล่านี้จะเดินต่อไปข้างหน้าอย่างไรวันนี้นะคะคุณณัฐราวุฒิเมืองสุขลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะคะติดตามพร้อมกันจากคุณณัฐราวุฒิค่ะ
ย่างเข้าสู่หน้าฝนแต่ละปี ปัญหาที่ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับภูเขาสูงและอยู่ริมแม่น้ำมักจะหวาดกลัวกัน นั่นก็คือเรื่องของภัยพิบัติดินโคลนถล่มและก็น้ำป่าไหลหลาก อย่างหมู่บ้านที่ผมยืนอยู่นี้ คือหมู่บ้านแม่สามแลบในพื้นที่ตำบลแม่สามแลบอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่นี่เป็นหมู่บ้านที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นใหม่ โดยอพยพผู้ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาดินถล่มเมื่อปีที่ผ่านมาย้ายขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้นะครับแต่นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะว่าด้านล่างยังมีอีกหนึ่งร้อยกว่าหลังคาเรือนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง ไม่แน่ใจว่าปีนี้จะเกิดปัญหาซ้ำอย่างปีที่ผ่านมาหรือไม่
มันหายไปกับตาเลยเสียเสียหมดเลย
มิตาลชายหนุ่มชาวแม่สามแลบเชื้อสายไทยใหญ่เปิดบ้านใหม่ที่บนเนินเขาแม่สามแลบต้อนรับทีมงานฮาร์ดคอข่าวที่ต้องเดินทางขึ้นสู่หมู่บ้านแห่งนี้อย่างยากลำบากเพราะสูงและชันเกือบเก้าสิบองศา
เราก็มาตั้งหลักใหม่
เขาเพิ่งย้ายขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้ไม่กี่เดือนหลังจากบ้านเก่าที่ปลูกอยู่ริมห้วยแม่สามแลบดินถล่มพังหายไปในหุบเหวเมื่อปลายปีก่อน
มาอยู่ได้ประมาณสักปีแล้วครับ
ประมาณปีหนึ่ง
ครับ
ตอนที่รู้ว่าจะย้ายขึ้นมาอยู่ที่นี่ยังไงเห็นสถานที่แล้วลำบากไหม
ครับตอนแรกขึ้นมาก็ลำบากครับเพราะเป็นดอยฮะ
อืม
ไม่รู้ว่า ถ้าไม่ขึ้นมาไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็มีที่นี่ที่เดียว
ที่เดิมนี่อยู่ไม่ได้แล้ว
ครับอยู่ไม่ได้แล้วครับ
มิตาลพาเดินลงจากภูเขาไปชี้จุดที่บ้านเก่าที่เคยตั้งอยู่บัดนี้ไม่มีสภาพเดิมเหลืออยู่แม้ว่าเมื่อย้อนกลับไปเมื่อปลายปีก่อนเหตุการณ์นั้นคนในครอบครัวของมิตาลไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต รวมทั้งบ้านของพ่อและแม่ที่ปลูกอยู่ติดกันและพังหายไปด้วยกันแต่เขาไม่อาจปลูกบ้านอยู่ที่แห่งเดิมได้อีกต่อไปเนื่องจากสภาพของดินริมห้วยที่พังทลายกินเนื้อที่ถนนเข้ามาเรื่อยๆ เหตุนี้แหละครับว่ามีสภาพของร่องรอยดินทรุดตัวลงนะครับตรงนี้จะมีบ้านเรียงรายกันอยู่ห้าหลังแล้วก็ปัจจุบันไม่มีแล้วครับ ที่หมู่บ้านบนเนินเขาแม่สามแลบปัจจุบันมี ยี่สิบ กว่าหลังคาเรือนแต่การอยู่ด้านบนนี้ก็ใช่ว่าจะปลอดภัยสำหรับชาวบ้านเพราะไม่รู้ว่าฝนจะตกหนักดินอุ้มน้ำไม่ไหวแล้วถล่มลงไปอีกเมื่อไหร่ แต่ก็ยังถือว่าปลอดภัยกว่าเดิมแม้จะเดินทางขึ้นมาอย่างยากลำบากเด็กๆนักเรียนไปและกลับโรงเรียนอย่างทุลักทุเลและปัญหาเรื่องน้ำประปาที่ต่อขึ้นมาไม่เพียงพอเพราะขาดงบประมาณถนนที่ยังไม่มีงบมาสร้างและสุขอนามัยที่ยังไม่พร้อม
รอความหวังจากส่วนกลางนะครับ ผมคือมาทุกครั้งก็ผมก็เจอโจทย์นี่แหละของชาวบ้านแล้วก็นะครับเมื่อไหร่จะทำสะพานให้ที่ทางลงใช่ไหมครับถ้าถ้าน้ำมันเอ่อมาปุ๊บเนี่ยมันสัญจรไปมาไม่ได้
นอกจากชาวบ้านกลุ่มนี้ที่ได้รับผลกระทบและได้รับการจัดสรรที่อยู่ใหม่ยังเหลือชาวบ้านแม่สามแลบอีกกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบหลังคาเรือนที่อยู่บนพื้นที่เสี่ยงและยังหาทางออกในการใช้ที่ดินอื่นไม่ได้ มีที่ดินที่ชาวบ้านเล็งไว้ซึ่งอยู่บนไหล่เขาในเขตอุทยานแห่งชาติสารวินใกล้กับหมู่บ้านแต่ทางกรมอุทยานก็ยังไม่สามารถให้คำตอบหรืออนุมัติใดๆได้เพราะติดเงื่อนไขที่ห้ามเช่าหรือซื้อขายที่ดินในบริเวณเขตอุทยานแห่งชาติ
แต่ถ้าเกิดไปทับซ้อนจริงๆเนี่ยคงคงต้องขยับเพราะว่าเนื่องจากระเบียบของของอุทยานมันไม่มีเรื่องเรื่องของการการขอใช้ขอเช่านะฮะมันจะเป็นปัญหาค่อนข้างติดขัดปัญหาเรื่องข้อกฎหมายครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดแนวเขตชัดเจนเดี๋ยวก็ต้องตรวจสอบเพราะทางผมก็ต้องระวังแนวเขต ให้ชัดเจน เพื่อไม่อยากให้มีปัญหาในการในการดำเนินการยกย้ายบ้าน
ปัญหาที่อยู่อาศัยของชาวแม่สามแลบนับเป็นปัญหาที่ค่อนข้างซับซ้อนชาวบ้านส่วนใหญ่ที่นี่เป็นชาวชาติพันธุ์ชนกลุ่มน้อย นอกจากมีฐานะยากจนก็ยังไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร์ซื้อขายที่ดินหรือโยกย้ายที่อยู่ออกนอกพื้นที่ไม่ได้ และบางโครงการของรัฐที่ได้งบประมาณไปขุดลอกแม่น้ำทำให้น้ำไหลเปลี่ยนทิศทางไปกัดเซาะตลิ่งสภาพบ้านเรือนส่วนใหญ่จึงจนพังแหล่ไม่พังแหล่แต่ก็ยังหนีไปไหนไม่ได้เพราะไม่มีที่ดิน สินชัยพงษ์พานิชถ่ายภาพณัฐราวุฒิเมืองสุขฮาร์ดคอข่าวรายงาน
ค่ะขอบคุณคุณณัฐราวุฒิและทีมข่าวด้วยนะคะหมดเวลาของฮาร์ดคอข่าวในวันนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ผ่านทางเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะฮาร์ดคอข่าววันนี้ลากันไปที่คำยืนยันจากท่านนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลนะคะว่าบริหารจัดการน้ำอย่างสมดุลและจะมีน้ำเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคแน่นอนค่ะลากันไปที่ภาพนี้และกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมและทุกๆ เอส เอ็ม เอส ค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่ ซึ่งเราก็ต้องเร่งในการปรับปรุงเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำให้กับพื้นที่ในในจังหวัดที่เอ่อนะมีประสบภัยแล้งนะคะ ส่วนจังหวัดที่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะคะก็อย่างที่เรียนว่าก็ต้องช่วยกันในเรื่องของการทำพนังกั้นน้ำไปก่อน แต่ระยะยาวก็คือก็ต้องให้เขื่อนแต่ละเขื่อน แล้วก็การ การระบบการระบายน้ำในการรองรับให้เกิดประสิทธิภาพนะคะ
วันนี้เราสามารถประเมินปริมาณน้ำได้หรือยังคะสำหรับปีนี้อะค่ะ
ค่ะ ก็เท่าที่ดูปริมาณน้ำนะคะจากจากทางกบอที่แจ้งมาก็คือว่าปริมาณน้ำน่าจะน้อยกว่าปีที่แล้วนะคะยังไงเดี๋ยวช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ก็คงจะมีชี้แจงให้ทราบทั้งหมดนะคะจริงๆแล้วก็จะมีข้อมูลหมดนะคะแล้วก็รวมถึงในเว็บไซต์นะคะที่ประชาชนจะสามารถที่จะติดตามได้ก็เนื่องจาก